สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน คุณได้สามดาบ ส่วนเขาได้ Magician กลับหัวนะคะ วันนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงเลยก็ได้นะคะ ยังไงก็ต้องใจเย็นๆรับมือกับปัญหาให้ดีนะ แฟนคุณได้ The Magician นะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาแบบกลับหัว วันนี้เขาก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะทำอะไรก็ต้องอาศัยความสามารถของตัวเองล้วนๆนะคะ พลังบวกยังเข้ามาช่วยไม่ทันนะคะ แต่ว่าพลังบวกเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือในอนาคตนะสำหรับเรื่องความรักก็อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม อาจจะมีแบบทะเลาะกันมีเถียงกันอยู่นะคะ มีไพ่ You Deserve Love แล้วก็ Recovery แต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์จะดีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก็ยังไปต่อกันได้ในระยะยาวนะ คนโสดสนิทนะคะ ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ เพราะว่ามีพลังงานสามดาบเข้ามา อาจจะไปเจอรักที่มีปัญหาหรือว่ารักสามเศร้าด้วย แล้วก็คนที่จะเข้ามาเป็น Magician กลับหัวก็คือคนที่ค่อนข้างจะเสน่ห์แรงเจ้าชู้นะคะ